กระถางสวนแนวตั้งของ Zillion Innovation เนี่ย มันดีจริงเหรอครับ มันเจ๋งกว่าชาวบ้านเขาจริงเหรอ อยากรู้มากเลยว่ามันดีกว่าชาวบ้านเขายังไงเนี่ยครับ
คนชอบถามนะครับว่ากระถาง Zillion เนี่ย มันทนจริงเปล่า ผมจะบอกว่าแม่งโคตรทนถ้าใครจะเชื่อผม เดี๋ยวทำให้ดูแรกๆก่อนนะครับ ว่าทำยังไงนี่ดู ทนมือทน เป็นยังไงล่ะ นี่คือแค่เบื้องต้นนะครับ ทนมือทนธรรมดา เนื่องจากกระถางเนี่ยมีการผ่านการทดสอบทุกอย่างมามาตรฐาน ASTM นะครับ ดึงวัสดุคงทน แข็งแรงเหนียว ลองดูว่า แม่งทนขนาดไหน ผมจะลองอีกดูช็อตต่อไปแล้วกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ boom lift ของบริษัท Zillion นะ เราเป็นบริษัทเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นบริษัทเดียวที่มี boom lift ในการ service งานสวนแนวตั้งของเรานะครับ boom lift เราเนี่ยสามารถ service สูงได้ถึง 16 เมตรนะครับ บวกระยะของความสูงที่เรายืด ก็ประมาณ 17 เมตร แล้วผมเองจะทดสอบเอากระถางเราเนี่ย ทิ้งลงมาที่พื้นนะครับ แต่จริงๆกระถางเปล่าๆที่ผมขว้างเมื่อกี้เนี่ยเป็นรอยแค่นิดเดียวเองเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่บวกน้ำหนักของดินต้นไม้และน้ำที่อยู่ในกระถางแล้วเนี่ย เมื่อตกลงมาเนี่ยแตกไหมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราออกแบบนะครับ กระถางเราออกมาเนี่ย มีจุดยึดทั้งหมด 4 จุดดังนั้นการที่จะหล่นออกมาเนี่ยยากมากนะครับ เพราะเรามีการยึดติด แขวนอยู่บนโครงสร้างที่เป็น bracket แล้วก็มี steel mesh ของเรานะครับ ที่เป็น galvanized mesh เนี่ย มันจะมีการที่รับน้ำหนักนะครับ ที่ดีแล้วก็มีการล็อก ไม่ให้กระถางเนี่ยหลุดออกมาหากมีพายุเข้าเขาเรียกว่า wind load ที่ผนังนะครับนี่นะครับ ก็กระถางที่เราจะไปทดสอบกันนะ แล้วก็ มีกระถาง แบบที่เราหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ว่าพลาสติก ที่เรามองว่ามันสีดำๆแบบนี้เนี่ย ความทนทานต่างกันยังไงบ้าง นะครับคนก็ชอบถามว่าเนี่ยกระถางสีดำๆเนี่ย มันเป็นอะไรเราบอกทำจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับเป็น PP ทั่วไปมันก็เป็นอาจจะเป็นพลาสติกเกรดที่เขาว่าไม่ได้มีคุณภาพอะไรมากมายนักใช้ปลูกต้นไม้อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปทดสอบกันหน่อยนึงนะครับ เราจะมีการ drop test นะ ว่า ตกลงมาแล้วจะเป็นยังไงต่อไป ไปเราไปดูกัน 2 1 2 3 ดูผลลัพธ์เราก็กระถางเราก็ยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีอะไรเลยยังแข็งแรงดี ส่วนกระถางที่บอกติเตเนี่ยทั่วไปก็เรียบร้อยครับ แตกเห็นไหมครับความคงทนมันต่างกันเยอะดูเนื้อพลาสติกดีครับความหนา คนละเรื่องนะครับ ใครนะครับที่สนใจจะทำ บ้านนะครับหรือตึกหรืออาคารของคุณให้มีความเขียวนะครับสวยงามสบายตานะครับสวนแนวตั้งของเราสามารถที่จะตอบโจทย์คุณได้ก็ รบกวนติดต่อได้ตลอดนะครับขอบคุณมากเลยครับ